ฮัลโหลปงปง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปเที่ยวกันที่นิวซีแลนด์เกาะเหนือนะคะ เราบินไปที่ออกแลนด์ก่อนเลย แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเดินทางไปสู่เมืองมาทามาท่านะคะ เพื่อที่จะไปเที่ยวที่บ้านฮอบบิทกัน บนเกาะเหนือของนิวซีแลนด์นะคะ โดยพื้นที่ส่วนใหญ่ของเมืองก็ถูกรายล้อมไปด้วยทุ่งหญ้าและฟาร์ม โดยเฉพาะฟาร์มที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของเมืองที่ชื่อว่าบ้านฮอบบิท ที่นี่นะคะ เป็นสถานที่หลักสำหรับการถ่ายทำฉากภาพยนตร์ที่มีชื่อเสียงหลาย ๆ เรื่องเลยนะคะ ปัจจุบันนะคะ รัฐบาลนิวซีแลนด์ได้ตัดสินใจปรับให้สถานที่แห่งนี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหลักของเมืองฮอบบิตัน ซึ่งเป็นที่ตั้งของเบคแอนเป็นเนินสูงนะคะ เป็นที่อยู่ของบิลโบ แบ็กกิน โฟรโด แซมไวท์ และที่นี่นะคะ ยังเป็นจุดเริ่มต้นและเป็นจุดสุดท้ายของผจญภัยในนิยายเรื่อง The Hobbit และ Lord of the Ring ถ้ามีโอกาสนะคะ สาวกของ The Lord of the Ring และ The Hobbit นะคะ ก็ไม่ควรจะพลาดสถานที่แห่งนี้เลยนะคะ อยากให้ทุกท่านได้มีโอกาสมาเที่ยวด้วยกันนะคะ
ไอเดอร์น่ะ เออโอ้ยนี่น่ารักอ่ะ ภาพย้อนแสงสวยดีถ่ายมา หันมาเร็ว แล้วลูกสาวหันหน้าแล้วลูก เอาเร็ว Apple cider รสชาติเป็นไงคะ เอาหนูชิมแล้ว <laughs> ginger beer ก็โอเค Apple cider แอลกอฮอล์เบาๆค่ะ ginger beer ก็รสชาติเหมือนน้ำขิง เย็นๆ ไอ้ ginger ginger ไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะ
ระหว่างนี้นะคะเราก็จะให้คุณลูกค้านะคะได้มีเวลานะคะสัมผัส กลิ่นและก็บรรยากาศของทุ่งหญ้าและฟาร์มบนเกาะเหนือของนิวซีแลนด์ และหมู่บ้านฮอบบิทนะคะที่หลายๆคนนะคะใฝ่ฝันอยากจะมาสักครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะมาทบทวนแล้วก็มารำลึกถึงหนังในดวงใจ The Hobbit และก็ The Lord of the Ring ด้วย และก็ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะที่ติดตามชมแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้มาดามเฌอ Share Vacation นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าไปเที่ยวที่ไหนต่อติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย